อานิสงส์แห่งปัญญาบารมี แสงสว่างนำทางชีวิตสู่ความสุขและความสำเร็จ ท่านผู้ฟังครับ วันนี้ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่จะได้มาพูดคุยกับทุกท่านในหัวข้อที่มีความสำคัญ ต่อการดำเนินชีวิตและการเดินทางบนเส้นทางแห่งธรรม นั่นก็คือเรื่องของอานิสงส์ปัญญาบารมี ปัญญาบารมี ท่านผู้ฟังครับ เป็นหนึ่งในคุณธรรมที่สำคัญยิ่งในพระพุทธศาสนา ไม่ว่าจะเป็นในสายเถรวาทที่เราคุ้นเคยกันดี หรือในสายมหายานที่กว้างขวางออกไป ต่างก็ให้ความสำคัญกับปัญญาบารมีอย่างสูงสุด ในสายเถรวาทนั้น ปัญญาบารมีถือเป็นบารมีข้อที่สี่ในบารมีสิบทัศที่พระโพธิสัตว์จะต้องบำเพ็ญให้บริบูรณ์เพื่อบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ ส่วนในสายมหายาน ปัญญาบารมีมักถูกจัดว่าเป็นบารมีข้อที่หกในบารมีหก และยังได้รับการยกย่องว่าเป็นมารดาแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสำคัญอย่างยิ่งยวดของปัญญาบารมีในทุกหนทางแห่งการปฏิบัติธรรม ในวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปทำความเข้าใจถึงความหมายลักษณะ และอานิสงส์อันไพศาลของปัญญาบารมี พร้อมทั้งยกเรื่องเล่าที่น่าสนใจจากทั้งในอดีตชาติ และในยุคปัจจุบัน เพื่อให้ท่านผู้ฟังได้เห็นภาพ และเกิดแรงบันดาลใจในการพัฒนาปัญญาบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปในชีวิตของเราครับ ท่านผู้ฟังครับคำว่าปัญญาในทางพระพุทธศาสนานั้น หมายถึงความรู้ ความเข้าใจ หรือวิจารณญาณที่ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่ความรู้ทางโลก หรือความเฉลียวฉลาดทางความคิดเท่นั้น แต่ยังหมายรวมถึงญาณปัญญาที่ลึกซึ้งสามารถเข้าใจถึงสัจธรรมความเป็นจริงของโลกและชีวิตได้ ส่วนคำว่า บารมีนั้นสื่อถึงความสมบูรณ์ ความเพียบพร้อม หรือการก้าวข้ามไปสู่ความเป็นเลิศ ดังนั้นเมื่อรวมกันแล้ว ปัญญาบารมีจึงหมายถึงความสมบูรณ์แห่งปัญญา ญาณปัญญาที่ได้รับการพัฒนาจนถึงขีดสุด สามารถนำพาผู้ปฏิบัติไปสู่การหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ ปัญญาบารมีในทางพระพุทธศาสนาจึงไม่ใช่เพียงแค่ความรู้ในตำรา หรือความสามารถในการคิดวิเคราะห์อย่างเฉียบคมเท่นั้น แต่เป็นญาณทัศนะที่มองเห็นความเป็นจริงของสิ่งต่างๆ ตามที่มันเป็น มองเห็นความไม่เที่ยง อนิจจัง สภาพที่เต็มไปด้วยความทุกข์ ทุกขัง และความไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง อนัตตาของสรรพสิ่งทั้งหลาย การเข้าถึงความจริงเหล่านี้ด้วยปัญญาญาณ จะนำมาซึ่งความเข้าใจที่ถูกต้อง และเป็นพื้นฐานสำคัญในการละวาง ความยึดมั่นถือมั่น อันเป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์ทั้งปวง ในพระไตรปิฎกและคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนา ได้กล่าวถึงประเภทของปัญญาไว้หลายอย่าง แต่ที่สำคัญและมักถูกกล่าวถึงคือ ปัญญาสามประเภท หรือที่เรียกว่าปัญญาสาม ได้แก่ สุตมยปัญญา จินตามยปัญญา และภาวนามยปัญญา สุตมยปัญญา คือ ปัญญาที่เกิดจากการได้ยิน ได้ฟัง การศึกษาเล่าเรียนจากผู้อื่น หรือการอ่านพระธรรมคำสอนในพระคัมภีร์ต่างๆ เป็นปัญญาในขั้นของการรับรู้ และทำความเข้าใจในหลักธรรมเบื้องต้น จินตามยปัญญา คือ ปัญญาที่เกิดจากการคิด การพิจารณา การไตร่ตรองในสิ่งที่ได้ยินได้ฟังมา หรือในประสบการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับตนเอง เป็นปัญญาในขั้นของการวิเคราะห์ และทำความเข้าใจในหลักธรรมอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น ภาวนามยปัญญา คือ ปัญญาที่เกิดจากการปฏิบัติธรรม การเจริญสมาธิภาวนา จนเกิดญาณทัศนะที่รู้แจ้งเห็นจริงในสัจธรรมด้วยตนเอง เป็นปัญญาในขั้นสูงสุด ที่นำไปสู่การหลุดพ้นจากความทุกข์ได้โดยตรง ดังที่ได้กล่าวไปแล้ว ปัญญาบารมีเป็นหนึ่งในบารมีสำคัญที่พระโพธิสัตว์ทั้งหลายได้บำเพ็ญมาในอดีตชาติ เพื่อสั่งสมคุณธรรมอันยิ่งใหญ่ที่จะนำไปสู่การตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังที่ปรากฏในขุททกนิกาย อปทาน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของปัญญาบารมีที่สืบทอดกันมาในหมู่ผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ อานิสงส์หรือประโยชน์ของปัญญาบารมี ท่านผู้ฟังครับ การบำเพ็ญปัญญาบารมีนั้นนำมาซึ่งอานิสงส์และประโยชน์มากมาย ทั้งในภพชาติปัจจุบัน และในภพชาติต่อๆไป ปัญญาบารมีเป็นรากฐานที่สำคัญของการบำเพ็ญบารมีอื่นๆ หากปราศจากปัญญาแล้ว การกระทำความดีอื่นๆ ก็อาจไม่บริสุทธิ์ และไม่สามารถนำไปสู่การหลุดพ้นที่แท้จริงได้ อานิสงส์ของการบำเพ็ญปัญญาบารมีแปดประการ ซึ่งล้วนแต่เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ต่อการดำเนินชีวิตของเราดังนี้ เป็นที่พึ่งของตนเอง ผู้มีปัญญาบารมีย่อม สามารถรู้เท่าทันเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริง สามารถวิเคราะห์และแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้ด้วยตนเอง ทำให้ได้ความเป็นผู้นำ ด้วยความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง ผู้มีปัญญาบารมีย่อมสามารถให้คำแนะนำ และขจัดความสงสัยให้แก่ผู้อื่นได้ เป็นที่พึ่งทางปัญญาของคนรอบข้าง ทำให้แกล้วกล้าองอาจ ผู้มีปัญญาบารมีย่อมมีความมั่นใจในความรู้ความสามารถของตนเอง ไม่เก้อเขินในที่ชุมชน กล้าที่จะแสดงความคิดเห็นอย่างมีเหตุผล ทำให้บริบูรณ์ด้วยลาภ ยศ สรรเสริญ สุข ปัญญาเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างความเจริญก้าวหน้าในชีวิต ทั้งทางโลกและทางธรรม ผู้มีปัญญาจึงมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จและมีความสุข ทำให้ได้รับคำชมเชย ยกย่องเกรงใจ ความรู้ความสามารถและวิจารณญาณที่เฉียบแหลม ย่อมนำมาซึ่งความเคารพและการยกย่องจากผู้อื่น ไม่มีใครดูหมิ่นได้ เป็นพื้นฐานในการสร้างบารมีอื่นได้อย่างดีเยี่ยม ปัญญาเป็นเหมือนแสงสว่างที่นำทางให้การบำเพ็ญบารมีอื่นๆ เป็นไปอย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ ไม่มีใครแย่งชิงได้ ปัญญาเป็นสมบัติทางปัญญาที่ติดตัวข้ามภพข้ามชาติ เป็นสิ่งที่ไม่มีใครสามารถมาขโมย หรือแย่งชิงไปจากเราได้ ทำให้บรรลุมรรคผลนิพพานได้โดยง่าย ปัญญาความเข้าใจในสัจธรรม เป็นหนทางโดยตรงสู่การหลุดพ้นจากความทุกข์และการบรรลุพระนิพพาน นอกจากนี้ ปัญญาบารมียังช่วยให้เราเข้าใจถึงความทุกข์ของผู้อื่น และเกิดแรงบันดาลใจในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ให้พ้นจากความทุกข์นั้น ปัญญาช่วยขจัดความไม่รู้ อวิชชา และความหลงผิด โมหะ ซึ่งเป็นรากเหง้าของความทุกข์ทั้งปวง นำมาซึ่งความกระจ่าง ความสงบ และความหลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังได้ทรงแสดงอานิสงส์ของปัญญาบารมีแก่ท้าวอมรินทราธิราช ว่าเป็นธรรมที่สามารถอำนวยมรรคผลให้แก่ผู้ประพฤติปฏิบัติ ขจัดเสียซึ่งภัยอันตรายทั้งจากมนุษย์และสัตว์ดิรัจฉาน ทำให้ผู้บำเพ็ญสามารถบรรลุถึงมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ และนิพพานสมบัติได้ตามปรารถนา ปัญญาบารมียังเป็นเครื่องนำทางให้เราสามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง และเหมาะสมในการดำเนินชีวิต ช่วยให้เรามองเห็นผลที่จะตามมาจากการกระทำของเรา ไม่เพียงแต่ในระยะสั้น แต่ยังรวมถึงผลในระยะยาวด้วย ท่านผู้ฟังครับ เพื่อให้เราได้เห็นภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ถึงอานิสงส์และพลังของปัญญาบารมี ผมขอยกเรื่องเล่าจากอดีตชาติของพระพุทธเจ้า หรือที่เราเรียกว่าชาดก มาเล่าให้ทุกท่านฟังครับ ชาดกเป็นเรื่องราวที่แสดงให้เห็นถึงการบำเพ็ญบารมีต่างๆ ของพระโพธิสัตว์ในชาติภพก่อนๆ เพื่อสั่งสมคุณธรรมที่จะนำไปสู่การตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า และในหลายๆชาดกนั้น ปัญญาบารมีได้ถูกแสดงให้เห็นถึงบทบาทที่สำคัญอย่างยิ่ง เรื่องแรกที่ผมจะเล่าคือ วิทุรบัณฑิตชาดก ในกาลครั้งหนึ่ง พระโพธิสัตว์ได้เสวยพระชาติเป็นวิทุรบัณฑิต อัครมหาบดี ผู้มีปัญญาเฉลียวฉลาดของพระเจ้าธนัญชัยแห่งกรุงอินทปัตถ์วิทุรบัณฑิตเป็นผู้ที่ทรงภูมิ รู้ในธรรมะและศาสตร์ต่างๆอย่างแตกฉาน จนเป็นที่เลื่องลือไปทั่วแคว้นน้อยใหญ่ ครั้งนั้นมีกษัตริย์สี่พระองค์ ได้แก่พระเจ้าธนัญชัย ท้าวสักกะ พระยาวรุณนาคราช และพระยาเวนเตยะ ได้มาสนทนากันถึงคุณธรรมของตน แต่ไม่สามารถตัดสินได้ว่าใครมีคุณธรรมสูงกว่ากัน จึงได้มาขอให้วิทุรบัณฑิตเป็นผู้ตัดสิน ด้วยปัญญาอันล้ำเลิศ วิทุรบัณฑิตได้อธิบายเปรียบเทียบคุณธรรมของแต่ละพระองค์ได้อย่างชัดเจน จนทุกพระองค์ทรงพอพระทัย และมอบของมีค่าให้แก่วิทุรบัณฑิต ต่อมาพระนางวิมาลามเหสีของพระยาวรุณนาคราชได้ทรงทราบถึงปัญญาของวิทุรบัณฑิต ก็เกิดความปรารถนาที่จะได้ฟังธรรมจากท่าน แต่ด้วยความเป็นสตรีจึงไม่กล้าที่จะขอร้องพระสวามีโดยตรง พระนางจึงแสร้งประชวรและทูลว่า สิ่งที่จะรักษาพระนางได้คือ หัวใจของวิทุรบัณฑิต พระเยาวรุณนาคราชทรงตกพระทัยเป็นอย่างมาก แต่ก็ทรงรักพระมเหสี จึงได้ประกาศว่าจะมอบธิดาคือพระนางอิรันทตีให้กับผู้ที่สามารถนำหัวใจของวิทุรบัณฑิตมาได้ พญายักษ์ปุณกะได้ทราบข่าวนี้ก็เกิดความรักในพระนางอิรันทตี จึงรับอาสาที่จะไปนำหัวใจของวิทุรบัณฑิตมา พญายักษ์ปุณกะได้ทาบนั้นเล่นสกากับพระเจ้าธนัญชัย โดยเอาแก้วมณีสารพัดนึก และม้าวิเศษของตนเป็นเดิมพัน และหากตนแพ้ พระเจ้าธนัญชัยจะต้องมอบวิทุรบัณฑิตให้แก่ตน พระเจ้าธนัญชัย ทรงหลงในแก้วมณีจึงรับคำท้า และในที่สุดก็ทรงแพ้พนัน พญายักษ์ปุณกะจึงได้ตัววิทุรบัณฑิตไป ระหว่างทางพญายักษ์ได้พยายามที่จะฆ่าวิทุรบัณฑิตด้วยวิธีต่างๆ แต่ด้วยปัญญาและคุณธรรมของวิทุรบัณฑิต ทำให้พญายักษ์ไม่สามารถทำร้ายท่านได้ ในที่สุดวิทุรบัณฑิตได้แสดงธรรมโปรดพญายักษ์จนเกิดความสำนึกผิด และพาท่านกลับไปยังกรุงอินทปัตถ์อย่างปลอดภัย เรื่องนี้แสดงให้เห็นถึงพลังของปัญญาที่สามารถเอาชนะอุปสรรคและอันตรายต่างๆได้ แม้กระทั่งจิตใจที่มุ่งร้ายก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ด้วยปัญญาและธรรมะ อีกเรื่องหนึ่งคือมหาโควิทชาดกในอดีตกาลพระโพธิสัตว์ได้เสวยพระชาติเป็นมหาโควิทพราหมณ์ผู้เป็นปุโรหิตและที่ปรึกษาของกษัตริย์ถึงเจ็ดพระองค์ มหาโควิทพราหมณ์เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถในศาสตร์ต่างๆอย่างกว้างขวาง ไม่ว่าจะเป็นด้านการปกครอง การทหาร การเกษตร หรือแม้กระทั่งโหราศาสตร์ ท่านได้ใช้ปัญญาและความรู้ของท่านในการช่วยเหลือ และให้คำแนะนำแก่กษัตริย์ทั้งเจ็ดพระองค์ ทำให้บ้านเมืองเจริญรุ่งเรือง และประชาชนอยู่เย็นเป็นสุข มหาโควิทพราหมณ์ยังเป็นผู้ที่มีความเมตตากรุณา ท่านได้อบรมสั่งสอนประชาชนให้ตั้งอยู่ในศีลธรรมและประกอบกรรมดี ทำให้สังคมโดยรวมมีความสงบสุขและร่มเย็น ด้วยปัญญาและคุณธรรมของท่าน มหาโควิทพราหมณ์จึงเป็นที่เคารพรักและยกย่องของทั้งกษัตริย์และประชาชน เรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าปัญญาไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่ความรู้ทางธรรมเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความรู้ความสามารถในศาสตร์ต่างๆ ที่สามารถนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมและส่วนรวมได้ เรื่องที่สามคือกุติลบัณฑิตชาดกในกาลครั้งหนึ่ง พระโพธิสัตว์ได้เสวยพระชาติเป็นกุติลบัณฑิต ผู้เป็นชาวนาที่รักความสงบ และปรารถนาที่จะออกบวชเพื่อแสวงหาความหลุดพ้น กุติลบัณฑิตได้พยายามที่จะออกบวชถึงหกครั้ง แต่ทุกครั้งก็ต้องกลับมาครองเรือน เพราะความผูกพันกับจอบเสียม ซึ่งเป็นเครื่องมือทำมาหากินของท่าน ในครั้งที่เจ็ด กุติลบัณฑิตได้ตระหนักถึงความยึดมั่นในสิ่งของภายนอกที่เป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติธรรม ท่านจึงตัดสินใจโยนจอบเสียมลงแม่น้ำ และออกบวชอย่างเด็ดเดี่ยว ด้วยความเพียรและความตั้งใจจริง ในที่สุด กุติลบัณฑิตก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ เมื่อพระเจ้าพรหมทัตแห่งกรุงพาราณสีได้ทรงทราบถึงการบรรลุธรรมของกุติลบัณฑิต ก็ได้เสด็จมาฟังธรรมและเกิดความเลื่อมใส จนสละราชสมบัติออกบวชตาม และด้วยความเลื่อมใสศรัทธาที่มีต่อกุติลบัณฑิต ทำให้ประชาชนชาวเมืองพาราณสีจำนวนมากพากันออกบวชตามไปด้วย เรื่องนี้สอนให้เราเห็นว่า ปัญญาที่แท้จริงคือปัญญาที่สามารถนำไปสู่การละวาง ความยึดมั่นในสิ่งต่างๆได้ แม้แต่ความผูกพันกับสิ่งของที่เราคิดว่าจำเป็นต่อการดำรงชีวิต ก็อาจเป็นเครื่องถ่วงรั้งไม่ให้เราก้าวหน้าในเส้นทางแห่งธรรมได้ ท่านผู้ฟังครับ ปัญญาบารมีไม่ได้เป็นเพียงเรื่องราวในอดีตชาติเท่านั้น แต่ยังมีความสำคัญและสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ในทุกยุคทุกสมัย ปัญญาในชีวิตประจำวันนั้น แสดงออกในหลายรูปแบบ เช่น การตัดสินใจอย่างมีเหตุผล ผู้มีปัญญาย่อมสามารถคิดวิเคราะห์ และตัดสินใจในเรื่องต่างๆ ได้อย่างรอบคอบ มองเห็นผลที่จะตามมาในระยะยาว ไม่เพียงแต่พิจารณาจากความต้องการในปัจจุบันเท่านั้น การยอมรับความเปลี่ยนแปลง ปัญญาช่วยให้เราเข้าใจถึงความไม่เที่ยงของสรรพสิ่ง ทำให้เราสามารถยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิตได้ โดยไม่ทุกข์มากจนเกินไป ความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ปัญญาที่เข้าใจถึงสัจธรรมของชีวิต ย่อมนำมาซึ่งความเห็นอกเห็นใจ และเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ มองเห็นความทุกข์ของผู้อื่น และปรารถนาที่จะช่วยเหลือ การเรียนรู้จากความผิดพลาด ผู้มีปัญญาย่อมไม่ท้อแท้ต่อความผิดพลาดที่เกิดขึ้น แต่จะมองว่าเป็นบทเรียนที่สำคัญในการพัฒนาตนเองให้ดียิ่งขึ้น การเลือกใช้คำพูดที่สร้างสรรค์ ปัญญาช่วยให้เราไตร่ตรองก่อนพูด เลือกใช้คำพูดที่สุภาพ สร้างสรรค์ และไม่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนแก่ผู้อื่น เราจะเห็นได้ว่าผู้ที่ประสบความสำเร็จในชีวิตหลายท่านนั้น ล้วนแต่เป็นผู้ที่มีปัญญาในการดำเนินชีวิต ไม่ว่าจะเป็นผู้นำที่มองการไกล นักวิทยาศาสตร์ที่ค้นพบความจริงของโลก หรือศิลปินที่สร้างสรรค์ผลงานอันทรงคุณค่า ปัญญาเป็นเหมือนแสงสว่างที่นำทางให้เราก้าวข้ามอุปสรรค และไปสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้ได้อย่างมั่นคง ท่านผู้ฟังครับ การพัฒนาปัญญาบารมีนั้น ไม่ใช่เรื่องยากเกินความสามารถของเรา เพียงแต่ต้องอาศัยความตั้งใจ ความเพียร และการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ ผมขอเสนอแนวทางในการพัฒนาปัญญาบารมีที่ทุกท่านสามารถนำไปปฏิบัติได้ในชีวิตประจำวันดังนี้ครับ ศึกษาและเรียนรู้สุตมยปัญญา หมั่นศึกษาพระธรรมคำสอนในพระไตรปิฎก อ่านหนังสือธรรมะ ฟังเทศน์ฟังธรรมจากครูบาอาจารย์ผู้ทรงภูมิรู้ เพื่อสั่งสมความรู้ความเข้าใจในหลักธรรมให้มากยิ่งขึ้น พิจารณาและไตร่ตรอง จินตามยปัญญา นำหลักธรรมที่ได้ศึกษามาพิจารณา ไตร่ตรองอย่างลึกซึ้ง เชื่อมโยงกับประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน ตั้งคำถามและหาคำตอบด้วยเหตุผล เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่แท้จริง เจริญสมาธิภาวนา ภาวนามยปัญญา ฝึกการเจริญสติ สมาธิ และวิปัสสนาอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้จิตใจสงบ มั่นคง และเกิดปัญญาญาณที่รู้แจ้งเห็นจริงในสัจธรรมด้วยตนเอง รักษาศีลและประพฤติธรรม ดำเนินชีวิตตามหลักศีลห้า หรือศีลที่สูงกว่าตามกำลังความสามารถของตน เพื่อให้จิตใจบริสุทธิ์ ผ่องใส และเป็นพื้นฐานที่ดีในการพัฒนาปัญญา ฝึกฝนสติในชีวิตประจำวัน มันมีสติระลึกรู้ในทุกขณะของการดำเนินชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การยืน การนั่ง การนอน การกิน การดื่ม การพูด หรือการคิด เพื่อให้เราเข้าใจตนเอง และโลกภายนอกตามความเป็นจริง คบหาสมาคมกับผู้มีปัญญา ใกล้ชิดและเรียนรู้จากผู้ที่มีความรู้ ความเข้าใจในธรรมะและโลกอย่างแท้จริง เพื่อรับคำแนะนำและแรงบันดาลใจในการพัฒนาปัญญาของตนเอง พิจารณาพระพุทธภาษิต อ่านและพิจารณาพระพุทธภาษิตหรือคำสอนของครูบาอาจารย์ เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตและพัฒนาปัญญา ท่านผู้ฟังครับ ปัญญาบารมีเป็นคุณธรรมที่ประเสริฐ และมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการดำเนินชีวิตของเราทุกคน เป็นแสงสว่างที่นำทางให้เราก้าวไปข้างหน้าบนเส้นทางแห่งความสุข และความสำเร็จ ทั้งในทางโลกและทางธรรม การพัฒนาปัญญาบารมีต้องอาศัยการศึกษา การพิจารณา และการปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง แต่ผลที่ได้รับนั้นคุ้มค่าอย่างแน่นอน เพราะปัญญาที่แท้จริง จะนำมาซึ่งความเข้าใจที่ถูกต้อง ความสงบในจิตใจ และความหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง เชิญชวนท่านผู้ฟังทุกท่านให้ความสำคัญกับการพัฒนาปัญญาบารมีในชีวิตของท่าน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หมั่นศึกษา หมั่นพิจารณา และหมั่นปฏิบัติธรรม เพื่อให้ปัญญาของเราเจริญงอกงาม และนำพาชีวิตของเราไปสู่ความสุข และความสำเร็จที่แท้จริง ท่านผู้ฟังคิดว่าปัญญาบารมีมีความสำคัญต่อชีวิตประจำวันของท่านอย่างไรบ้าง สามารถแสดงความคิดเห็นและแบ่งปันประสบการณ์ของท่านได้ในช่องแสดงความคิดเห็นด้านล่างนี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย จงดลบันดาลให้ท่านผู้ฟังทุกท่านประสบแต่ความสุข ความเจริญ และความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนาครับ หากท่านผู้ฟังเห็นว่าธรรมะในวันนี้เป็นประโยชน์ ก็ขอฝากกดติดตาม กดถูกใจ และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้สร้างสรรค์เนื้อหาดีๆต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ